นโมพุทธศานโมธรรมศะนโมสังคศะสขอความนอบน้อมจงมีแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ตรัสรู้ชอบด้วยพระองค์เองพระองค์นั้นขอความนอบน้อมจงมีแด่พระธรรมคำสั่งสอนที่พระพุทธองค์ตรัสไว้ดีแล้วขอความนอบน้อมจงมีแด่พระสงฆ์ผู้ว่างโลงโปร่งเย็นหมู่นั้นด้วยความเคารพด้วยเสียงก้าว ขอกราบคารว่าพระเถรานุเถระเพื่อนสารธมิกทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งครับและขอโอกาสเจริญสุขเจริญพรเจริญธรรมท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายในค่ําคืนนี้เป็นค่ําคืนที่พวกเรามาเจอกันในเวลาปกติคําว่าเวลาปกติก็คือเวลาที่เรายังมีลมหายใจอยู่และเรายังสามารถประคับประครองยนต์คือสรีระมีจกักรสี่มีขันห้าอยู่ได้ยังมีจิตใจที่อยู่ในทํานองครองธรรมอยู่ได้ มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นเองก็เรียกว่าเวลาปกติแล้วก็ขอให้กำลังใจแก่ท่านทั้งหลายในสภาวะโรคโควิด -19 ให้ใช้สติในการครองชีวิตก็ขอให้กำลังใจทุกท่านอะไรที่จะช่วยเหลือกันได้ก็ช่วยเหลือกันตามน้ำใจมนุษยธรรมของเราเต็มที่ ก่อนที่หลวงยอยจะอ่านคมภีรหลวงยอยต้องออกตัวก่อนทุกครั้งคือหลวงยอยไม่ได้อ่านก่อนไม่ได้เปิดอ่านก่อนก็ถือว่ารู้ไปพร้อมกันลุ้นไปด้วยกันทั้งผู้อ่านผู้ฟังก็อาจจะตะกุตะกักบ้างต้องขออาภาัยด้วยถ้าเผื่อว่าท่านนําไปเผยแพร่ก็จะไม่อับอายคนอื่นเขาจะพยายามอ่านให้ดีที่สุดนั่นเองแต่ถ้าท่าน สามารถติดตามใน y YouTube หลวงยวยคำพีปราก็ไปติดตามตรงนั้นก็สะดวกก็แล้วแต่นะแต่ว่าต้องไม่สดนะก็คือหลังจากอ่านแล้วหลวงยุ้ยก็ไปอัปโหลดลงใน YouTube ประการที่2คือหลวงย้้ยอ่านด้วยศรัทธาไม่มีส่วนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอ่านด้วยศรัทธาในคำสอนพระพุทธเจ้าบันทึกไว้ให้ตนเองฟังนะหลวงยวยถือว่าถ้าเราฟังธรรมะนะอย่างน้อย ก็สามารถช่วยขัดเกลาจิตใจของเราให้อ่อนโยนลงไม่มากก็น้อยนะดีกว่าเราจะไปฟังคำนินทาว่าไร้คำด่าทออะไรต่างๆนานาซึ่งเป็นอยู่ในองค์ของมุสาวาสัมภปราปะนะอภิสุนวาจาก็มีหลักคิดอย่างนี้ฉันต้องออกตัวก่อนฮะเดี๋ยวจะหาว่าอ่านไม่ได้มาตรฐานนะก็เริ่มกันเลยพุทธกิจ45พรรษาตอนส กรมการศาสนากระทรวงศึกษาธิการจัดพิมพ์พุทธศักราช2529ฝ่ายปริยัตติปกร์กอกองศาสนาศึกษาพันษาที่18ปีฉลูช่วฉลูขานปีขานหัตถกะสูตรที่1ว่าด้วย อัริยธรรมของหัตถะอุบาสกอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่23่ข้อ1น3สมัยที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณอาคารวะเจดีใกล้เมืองอารวีนั้นพระองค์ได้ตรัสเรียกภิกษุทั้งหลายแล้วตรัสว่าดูกรภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายทูลรับพระดำรัสนั้นแล้วพระพุทธองค์ตรัสต่อไปว่า ทิกสุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงทรงจำหัตถะอุบาสกชาวเมืองอรารวีนี้ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาเจ็ดประการเหล่านี้คือเป็นผู้มีศรัทธามีศีลมีหิริมีโอตตะปะเป็นพระหูสูตรมีจาคะและมีปัญญา เมื่อพระพุทธองค์ตรัสเช่นนั้นแล้วจึงเสด็จลุกจากอาสนะเข้าไปสู่พระวิหารครั้นถึงเวลาเช้าภิกษุรูปหนึ่งนุ่งห่มเรียบร้อยแล้วถือบาทและจีวรเดินเข้าไปอย่างนิเวศของหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอารวีครั้นแล้วจึงนั่งลงบนอาสนะที่เขาปูไว้ต่อจากนั้นหัตถกะอุบาสกชาวเมืองอารวี ได้เข้าไปหาภิกษุนั้นไหว้แล้วนั่งณนะที่สมควรครั้นแล้วภิกษุนั้นได้กล่าวกับหัถกาอุบาสกชาวเมืองอาร,รวีว่าท่านผู้มีอายุทราบว่าพระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าท่านเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาเจ็ดประการคือมีศีลมีศรัทธามีฮิริมีโอตตะปะ เป็นพระหูสูตรมีจาคะและมีปัญญาข้อนี้เป็นความจริงหรือประการใดหัถกะอุบาสกเรียนถามว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญขริหัสผู้นุ่งขาวห่มขาวไม่มีตำแหน่งที่พระพทุทธองค์ทรงพยากรณ์นี้หรือพระภิกษุรูปนั้นตอบว่าไม่มีหรอกท่านผู้มีอายุหัถกะอุบาสก เรียนถามว่าข้าแต่ท่านผู้เจริญดีแล้วที่คฤหัสผู้นุ่งขาวห่มขาวไม่มีในตำแหน่งที่พระพุทธองค์ส่งพยากรนี้ต่อจากนั้นภิกษุนั้นได้รับบิณฑบาตในนิเวศของหัตถกาอุบาสกชาวเมืองอารวีแล้วลุกจากที่นั่งแล้วหลีกไปภายหลังพัฒกิจกลับจากบิณฑบาตฉันพัตตาหารเสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์อย่างที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งนะที่สมควรเรียบร้อยแล้วได้กราบถูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขอประทานพระวะโรกาสในตอนเช้าที่ผ่านมานี้เองข้าพระพุทธองค์นุ่งห่มแล้วถือบาทและจีวรเข้าไปยังนิเวศของหัตถกะอุบาศกชาวเมืองอารีนั่งบนอาสนะที่เขาปูไว และหัตถกะอุบาสกเข้ามาหาข้าพระองค์ไหว้แล้วนั่งลงณนะที่สมควรเสร็จเรียบร้อยแล้วข้าพระองค์ได้กล่าวกับหัตถกะอุบาสกว่าผู้มีอายุพระพุทธองค์ทรงพยากรณ์ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมาเจ็ดประการคือหัตถกะอุบาสกเป็นผู้ประกอบด้วยศรัทธาศีลหิริโอตปะ พระหูสูตรจากค้าและปัญญาจริงหรือหนอเมื่อข่าพระองค์กล่าวอย่างนี้แล้วหัตถะอุบาสกได้ถามข่าพระองค์ว่าข่าแต่ท่านผุ้เจริญคฤรัหั์ผู้นุ่งขาวห่มขาวไม่มีในตำแหน่งที่พระพุทธองค์ทรงพยากรณ์นั้นหรือข่าพระองค์ตอบว่าดูกนผู้มีอายุไม่มีตำแหน่งดังกล่าวนั้นเขากราบตอบว่า ข้าแต่ท่านผู้จเจริญดีแล้วที่คิฤหัสผู้นุ่งขาวห่มขาวไม่มีในตำแหน่งที่พระพุทธองค์สรงพยากรณ์น,นั้นพระพุทธองค์ตรัสว่าดูกอน่นภิกษุถูกแล้วกุลบุตรผู้นั้นเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยไม่ปรารถนาให้คนอื่นรู้กุศลธรรมที่มีอยู่ในตนแต่ถึงกระนั้น พวกเธอก็จงทรงจำหัตถกะอุบาศกชาวเมืองอรารวีไว้ว่าเป็นผู้ประกอบด้วยธรรมที่น่าอัศจรรย์อันไม่เคยมีมานี้ซึ่งเป็นผู้ประกอบด้วยความปรานาน้อยคือไม่ปรารถนาให้คนอื่นรู้กุศลธรรมที่มีอยู่ในตนแลจากพระสูตรนี้พอจะสรุปหัวข้อธรรม เพื่อนำมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติได้ดังนี้คือทำเจ็ดประการในสูตรนี้เรียกชื่ออีกอย่างหนึ่งว่าอริยสัพอริยสัพเจดประการคือศรัทธาศีลหิริโอตปะพระหูสูตรจากคะและปัญญาบุคคลผู้ประกอบด้วยธทรเจ็ดประการนี้แล้ว ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีอริยทรัพย์ไว้ในตนทรัพย์ประเภทนี้เป็นของได้เฉพาะตัวมีอยู่เฉพาะตัวไม่สามารถจะแบ่งปันให้ผู้อื่นได้โจรหรือขโมยจะมาลักหรือปล้นเอาทรัพย์ประเภทนี้ไม่ได้เลยจึงนับได้ว่าเป็นผู้จึงนับได้ว่าเป็นธรรมที่ผู้มีความต้องการทรรมควรสนใจ และบำเพ็ญให้เกิดมีขึ้นในตนหัตถะสูตรที่สองว่าด้วยสังคหาวัตถุและอัจฉริยธรรมในหัตถะอุบาสกอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่23ข้อที่114สมัยที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ณอคารวัจเจดีใกล้เมืองอรวีนั้นหัตถะอุบาสกชาวเมืองอรวี ซึ่งมีอุบาสกประมาณ500คนแวดล้อมพากันเข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ถึงที่ประทับถวายบังคมแล้วนั่งณที่สมควรข้างหนึ่งแล้วต่อจากนั้นพระพุทธองค์ได้ตรัสทักทายหัตกะอุบาสกว่าดูกรหัตกะท่านมีบริษัทบริวารมากมายเมื่อเป็นเช่นนั้น ท่านสงเคราะห์บริษัทบริวารมากอย่างนี้ได้อย่างไรฮัตกะอุบาสกราบูนว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ได้สงเคราะห์บริษัทบริวารเหล่านี้ด้วยสังขาวัตถุสี่ประการตามแนวทางที่พระองค์ได้ทรงแสดงไว้นั่นแหละข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์ทราบว่า ผู้นี้ควรสงเคราะห์ด้วยฐานคือแบ่งปันของแก่บุคคลที่ควรให้ปันสงเคราะห์ด้วยการพูดวาจาอ่อนหวานแก่บุคคลที่ควรสงเคราะห์ด้วยวาจาอ่อนหวานสงเคราะห์ด้วยการประพฤติสิ่งที่เป็นประโยชน์แก่บุคคลที่มีความต้องการสิ่งที่เป็นประโยชน์และสงเคราะห์ด้วยการวางตัวเสมอในบุคคลที่ควรวางตัวเสมอ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็โพกทรัพย์ในตระกูลของข้าพระองค์มีอยู่ชนทั้งหลายจึงสำคัญถ้อยคำของข้าพระองค์ว่าควรฟังควรเชื่อถือได้ควรปฏิบัติตามไม่เหมือนถ้อยคำของคนจนพระพุทธองค์ตรัสว่าถูกแล้วถูกแล้วหัตถะข้อนี้นับได้ว่า เป็นกุศโลบายที่ท่านได้สงเคราะห์บริษัทบริวารมากมายได้อย่างถูกต้องจริงอยู่ใครๆก็ตามที่สงเคราะห์บริษัทบริวารมากในสมัยที่ผ่านมาก็ล้วนแต่สงเคราะห์ด้วยสังคะวัตถุ4ี่ประการนี้คือทานปิยาวาจาหรือเปอยยวัชชะ อัธจริยาและสมานะตตาแม้ในการข้างหน้าก็จักสงเคราะห์ด้วยสังคหาวัตถุทั้ง4ประการนี้เหมือนกันแลต่อจากนั้นพระพุทธองค์ได้ทรงชี้แจงให้หัตถะอุบาสกให้เห็นแจ้งสมาถานอาหารร่าเริงด้วยธรรมีกถาแล้ว หัตถะอุบาสกพร้อมด้วยบริวารจึงพากันลุกจากที่นั่งถวายบังคมพระพุทธองค์กระทำประทักษิณแล้วก็หลีกไปเมื่อหัตถะอุบาสกชาวเมืองอาราวีหลีกไปแล้วไม่นานพระพุทธองค์จึงตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายว่าดูกรภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงทรงจำไว้เถิดว่าหัตถะอุบาสกผู้นี้ เป็นผู้ประกอบด้วยธรรมอันน่าอัศจรรย์ที่ไม่เคยมีมาก่อนแปประการคือเป็นผู้มีศรัทธามีศีลมีฮิริมีโอตตะปะเป็นพระหูสูตรมีจาคะมีปัญญาและมีความปรารถนาน้อยอย่างนี้แลจากพระสูตรนี้พอจะสรุปหัวข้อธรรมเพื่อเป็นแนวทางแห่งการปฏิบัติได้ดังนี้คือ 1. สังคหาวัตถุ4ประการคือ1.1ทานการให้คือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เสียสละแบ่งปันช่วยเหลือกันด้วยสิ่งของตลอดถึงให้ความรู้และแนะนำสั่งสอน1.2ปิยวาจาวาจาเป็นที่รักวาจาดูดดื่มน้ำใจหรือวาจาซาบซึ้งใจ คือกล่าวคำสุภาพไพเราะอ,อ่อนหวานสมานสามัคคีถ้อยคำที่ทำให้เกิดไมตรีและความรักใคร่นับถือตลอดถึงคำแสดงประโยชน์ประกอบด้วยเหตุผลเป็นหลักฐานจูงใจให้นิยมยอมตาม1.3อัตถจริยาการประพฤติประโยชน์คือขวนขวายช่วยเหลือกิจการบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ตลอดถึงช่วยแก้ไขปรับปรุงส่งเสริมในทางศีลธรรมจริยธรรม1.4สมานะตาตาความมีตนเสมอคือทำตนเสมอต้นเสมอปลายก็ดีปฏิบัติสม่ำเสมอกันในชนทั้งหลายก็ดีเสมอในสุขทุกข์โดยร่วมรับรู้ร่วมแก้ไขก็ดีตลอดถึง การวางตนเหมาะสมแก่ฐานะภาวะบุคคลเหตุการณ์และสิ่งแวดล้อมถูกต้องตามธรรมในทุกกรณี 2. อ,อริยทรัพย์ทรัพย์อันประเสริฐทรัพย์คือคุณธรรมประจำใจอย่างประเสริฐมี7ประการคือ 2.1. ศรัทธาความเชื่อที่มีเหตุผล 2.2ศีลการรักษากายว่าจาให้เรียบร้อยประพฤติถูกต้องดีงาม2.3หิริความละอายใจต่อการทำความชั่ว2.4โอตัปปะความเกรงกลัวต่อความชั่ว2.5พาหุสัจจะหรือพาหูสูตร ความเป็นผู้ได้ศึกษาเล่าเรียนมาก2.6จากค่าความเสียสละเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และ2.7ปัญญาความรู้ความเข้าใจท่องแท้นในเหตุผลดีชั่วถูกผิดคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ธรรมเจ็ดประการนี้เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพาหุก,การธรรมคือธรรมมีอุปการะมาก เพราะเป็นกำลังหนุนช่วยส่งเสริมในการบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้สำเร็จได้อย่างกว้างขวางไพูบุ์เปรียบเหมือนคนมีทรัพย์มากย่อมสามารถใช้จ่ายทรัพย์เลี้ยงตนเลี้ยงผู้อื่นให้มีความสุขและบาเพ็ญประโยชน์ต่างๆได้เป็นอันมากฉะนั้นแต่ในพระสูตรนี้พระพุทธองค์ทรงตรัสเพิ่ม ความเป็นผู้มีความปรารถนาน้อยหรือสันโดษคือพึงพอใจในปัจจัยสิ่งของที่ตนหามาได้และมีอยู่เท่านั้นพรรษาที่19ปีเถาะเอาไว้พรุ่งนี้เนาะในท้ายที่สุดวันนี้หลงยวงจ้้ยคำพีเปล่าขออํำนวยอวยพรอวยชัยให้ทุกคนทุกท่านทั้งที่เป็นบรรบชิตและกระร็ฤหัส จงเจริญสมบูรณ์ภัยบุญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้ง4ประการกราบคืออายุวรรณะสุขะพะระปฏิพานธนสารสมบัติทุกท่านทุกคนจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งนิพานแนอนาคตการเบื้องหน้านั้นเถิดรัตนัตยานุภาเวนะรัตนัตยาเตจสาด้วยอนุภาพด้วยเดชด,ด้วยคุณอันยิ่งใหญ่แห่งพระรัตนตรยัยหากแม้นว่า หลวงย้ยคำพีเปล่าได้อ่านอักษรอคขราวักตอนใดผิดพลาดขาดตกบกพร่องผิดไปขอาการนั้นจงอย่าได้เป็นโทษแก่ผู้อ่านและจงเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังให้ได้อริยะยายธรรมได้สันติบรบทด้วยโสตาปฏิยังคาถึงกระแสะแห่งพระนิพพานทุกท่านทุกคนเทูลหอ,อนมทนาหัตถกะอุบาสกหัตถกะ หัดหัดไปว่ามือหัดถักะัแสดงว่าท่านนี่เป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตัวเนาะถ้าอย่างเราเราทั้งท่านนี่มีใครมาชมหน่อยก็ประมาณน,นี้น่ะวันนี้ฝนตกเดี๋ยวลงย้อยนำไปอัพโหลดลงใน y o u t u b e YouTube ก็ลงย้อยคำผีเปล่า